เอายังไงเนี่ยอ่ะเชิญมาฟังกอไก่ เด็กไทยฟังไว้ควรจำพยัญชนะของไทยเรานี้มีสี่สิบสี่แค่นี้ควรจำกอเอ่ยกอเอ่ยกอไก่ ขอไข่ไว้ให้ละมำไปซื้อเหล้ามาจากขอขวดแล้วเอามาดวดกับคอควายต้มยำขอคนเดียวดังเดียวดับ คอละคังครับดังประจำงองูเลื้อยขึ้นบนบ้านมาบอกจอจานว่าขอข้าวสักคำชอชิงตีดังชิงฉับชอช้างขยับเข้าไปลำซอโซ่เดินโซโซเซอพบชอกระเชยนั่งขายข้าวยำพยอหญิงสวยจริงพอผ่าดอชดาบอกว่าหน้ามัมตอประตักหลงรักแม่ไม้ละทอฐานจุงควายเข้าโลงจำนำต่อเต่าร้องเพลงลูกทุ่ง ขอถุงลักไก่ลุงดำพระทหารชาติไทยจะกล้าละทอธงน้ำหน้าละเมื่อเวลาสงครามนอหนูไปดูหนังไทย พอใบไม้ประกวดนางงามปอปลาไปหาผอพึ่งฟอฝาหูผึ่งเป่าแคนหมอลำพอผ่านแล้วไปบ้านงานบวชพอฟันบอกว่าปวดประจำพอทำเผานั้นแต่งตัวโก้ละมอม้าโมโหแพ้ไฮโลประจำหนังตะลุงหน้างอยอยักษ์ รอเรือชักไม่ริ้วลอยลำพอลอลิงเจ้าชู้ไก่แจ้ละวอแหวนไม่แลเพราะลิงแสมหน้าดำเดินมาที่ซอสาลานี่สอละสีนั่งบนพึมพำสอเสือใส่เสื้อลายสดหอหีบนั่งสดแล้วกาแฟดำก็จุลาไปหาลมเว่าวออ่างชวนสาวเต้นลำดึกแล้วนอนเถิดนะลูกก็เดี๋ยวจะถูกฮอนกฮูกมันอำ
สุดยอดจริงๆ